ไงเอ้ย สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้อง นี่นะคะ มาบ้าน บ่ได้มานอน ถ้ามานอนอาจสิเป็นมื้ออื่น โดยที่เอาสิไปอันนี้งานก็สิฮอดไปยามกลางวันสิมายามกลางคืน ก็ขออนุญาตบ่ต้อนรับเพิ่นก็ สิให้ทางบ้านรับแทนเนาะ มาเบิ่งสถานที่มาเบิ่งอ่า มาเบิ่งว่าเพิ่นจัดเตรียมงานฮอดไสแล้ว ศูนย์แปดหนึ่ง อุ๊ยรถไผมา คือมาไวแท้ โอ๊ยเปิดก็เปิดเพลงติดแท้เดะ ก็เปิดเพลงติดลิขสิทธิ์แท้เดะ โพดโพ สวัสดีค่ะทุกคน
สบายด
สวัสดีค่ะ
ี
ทำอะไรกันเหรอ
กำลังจะห่อขนมค่ะ
เอาว่าสิอันเอามะพร้าวมาให้เพิ่นได้
โอ๊ยบ่ได้ซื้อซะแม่เอ้ย
ไปเสือเรือมัน
เอ้อบ่ต้องซื้อหยังดอกพี่น้องเอ้ยเขาเปิดเพลงอยู่ว่าจักสิติดหรือบ่ติดนี่จักสิได้หรือบ่นี่หึเพลงก็เพลงติดลิขสิทธิ์ซ้ำ
เอาใจมันเหลืองลูก เราก็โทรหาแต่สมอยอยู่
มาสากแบตไว้
ของสากโทรศัพท์ อยู่บ้าน
สากแบตไว้เอ้ย
สากบ้านด้วยกันเลยทำต้นเจ้าโทรมาหา
อ้วนมึงได้เท่าใดเมื่อวานนี่นะอ้วน
โอ้สี่แสนห้า ฉันเห็นแต่ฉันเห็นแต่ยอดมัน
ฉันเห็นแต่ยอดมัน
ฉันเห็นแต่ยอดมันเนาะมวย
เหง้ามันอยู่ไส
ยังเด้
เงามันจะอยู่เจได้บ่ฮู้
เหง้ามันอยู่ไส
กี่แปะกี่แปะตั้งแต่งานแรก
อืม
ไปบ้านนั้นอันเฮือนหินก็จะบ่ได้กว่าสามแสนหนึ่ง
มัน
ลุกขึ้น
อืม มึงอย่าไปอีกอ้วนมึงอย่าไปอีก
อ้าวเป็นไง
นี่ก็ มาเบิ่งว่าบ้านเราเตรียมงานพี่น้องเอ้ย โอ้ยมีแต่เพลงติดลิขสิทธิ์ซ้ำบัดนี้
มันเป็นอะไร
เขาเปิดเพลงใส่พี่น้องเอ้ยถ่ายคลิปก็บ่ได้
นี่เด้นี่จะงามกี่ไร่นะ
ได้จำนั้นแหละเฮ้ย
มันก็ทำไปจองแล้วมันก็ได้
นี่ เดี๋ยวจะขอเสีย
ทำไมต้องงามบ่ห่องาม
อืมเปิดอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเพลงเฮาเอ้ยอีพ่อเอ้ยปิดให้แหน่ได้จักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน
โทรไปบอกเขาโลด
โทรไว้อันนั้น
แค่คนนะ
พี่น้องนะพี่ <laughs> ขอบคุณอีพ่อหลายๆ
ของ
ได้ได้
ตู้เล่าค่ะ
ปิดเครื่องให้เฮาปิดเพลงเฮาแป๊บหนึ่งเฮาถ่ายคลิปก่อน
สิบนาที
ปิดเพลงให้เฮาก่อนเฮากำลังถ่ายคลิปอยู่เพลงมันติดลิขสิทธิ์เฮาบ่ได้คลิป
โอ้
โดย
จะได้ป่วยเหรอเฮ้ย
ประมาณซาวนาที ประมาณซาวนาที
งานที่ไรได้ป่วยบ่เอา
ให้เอาสิบนาที
โดยโดยโดย
ได้หลายขีดติดตัวมามาเลย
มันก็ไหวปวดเลย
บอกอีพ่อพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ยสวัสดีอีกรอบหนึ่ง
อืม อีกรอบใหม่
เอาไหมเฮ้ยเอาไหม
สวัสดี ห่อขนมน้ำกัน
น้องสาวหล้าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาบ้านมาเรือนนี่แหละเรือนกับพี่น้องเรือนใหม่ ก็สิเป็นเรือนน้องสาวเรือนอีพ่อหลังนะ สาวเอื้อยบ่มีสาวเอื้อยคนไร้บ้านนะคะ
บ่ได้เอาสมัคร
โอ้สิว่าเถอะ อันผู้นั่งอยู่นี่เป็นคนไร้บ้านคือกันกันตัว
มึงก็เดี๋ยวมึงสิไปอยู่นำผัวมึงแม่นอ้วน
ผัวฉันอยู่ใช่ประเทศ
ผัวมึงทางใดอีกบัดนี้ <laughs>
จะไปหาผัวทางไหนบ้าง
ว่าแม่ซี้นเอาเอาเท่าใดก็ซี้นนะ
พันเดียว
อ่าพันหนึ่งบ่
มันบ่ได้
ได้พันหนึ่ง
อืม
พี่น้องเอ้ยมาบ้านนะก็มาเบิ่งสถานที่แล้วก็
ที่ว่าจะได้อันพันหาแต่ว่าหมู่เพราะว่ามันบ่พอกัน
เออ มันมันหลายคนให้คันสิเอาผู้เดียวก็อันนั้น
เมื่อยี่น้ำเนี่ยคุณ
เงินยังบ่ออกซ้ำพี่น้องเงิน YouTube ก็มันถึงวันเสาร์วันอาทิตย์ก็เลยยังบ่ได้ออกซ้ำก็เลยบ่ได้
ห้องเมืองน่ะกะอันนั้นอีกเฮ้ย
มีหยังให้อีแม่มา
มันอันนั้นมันแบบไปเสียพวกนะ
อันนี้
ชื่อฉันสิบ่มีเงินซื้อ
ครีมกับสบู่มาให้คุณแม่จากคุณแม่ทาง้
โอ
ต่างประเทศซื้อให้
จะได้หลายให้ลำลำด้วยๆให้ห่างให้มีให้กว้างให้กว้างเด้อคนเบิ่งคนชมเยอะ
ขอบคุณคุณแม่คุณแม่ป้าเนาะทางต่างประเทศนะคะ สั่งครีมให้ส่วนของน้องลีดอันสะเอื้อยฝากไปนำบ่าวดาวแล้วเด้อค่าครีม อันนี้ใส่สบู่ล้างแล้วก็ใส่ครีมทา
ๆเออ
และนี่ก็คืออันนี้คือให้ค่าซีนก่อนพี่น้องมีติดตัวเท่านี้ช่วงนี้
น้ำลาย
<laughs> เงิน YouTube ยังบ่ออกค่ะ
มันลูกสาว
เอาเฮ้ยใส่น้ำนิดหน่อยหนึ่ง
แล้วห้องบักหวีนะบ่นี่
ใส่แล้ว
ของข่อยผู้เดียวของไอ้วียังบ่ทันได้อันนั้น
บ่ แล้วแล้ว เออ
เพราะมันเขียนอยู่ในนี้
แล้วสิอัน
จะได้หลายให้รับรับด้วยๆให้ห่างให้มีเด้อพี่น้องเอ้ยและลูกสาว
น้องไอ้วีอัน สาธุ
อย่าพาเอ้ย
เอามาให้
ซื้อซื้อเนื้อพี่น้องเอ้ย
ซื้อซีน เข้างานบุญ
ค่ะผู้ใหญ่ใจดีอยากซอยก็ได้เด้อค่ะเอา
ไปจากกันซอยครอบครัวสาวเอื้อยกะ
<laughs> ภาษีว่า ว่าหารายได้อีกแล้วภาษีว่าอ้าว
ไม่จงให้แต่อีนี่หน่อยหนึ่ง
บ่คันอยากซอยก็ได้เนาะทำบุญหั้นนะ
จะคอยทำบุญก็ฝากมาให้ก็ได้ครอบครัวสาวเอื้อย
โดย มีบัญชีให้นะคะ
โอเค
ก็ห่อขนมต่อพี่น้องเนาะอืมก็ให้คุณแม่เก็บไว้สบู่อะ หนูใช้ประจำอันนี้นะกับครีมแต่ครีมน่ะสิสั่งมาอีกแบบใหม่บ่เอาแบบนี้เพราะว่า มันมันแบบ
เหนียวมากนี่
บ่แม่นมัน มันจั่งใดวะ
สวยไหมล่ะ
มันออกหม่นๆพี่น้องตัวนี้น่ะมันแบบ
เป็นอะไรบอก
นี่จะเอามาใส่เลย
มันหม่นก็คือบ่หม่นมันจั่งใด
หน้ามันนะบอก
มันมีสองแบบเพราะว่าสะเอื้อยใช้ตัวเก่าน่ะมันสิ
ใส่ลายๆได้ชูใจมัน หนา
หน้าเนียนกว่าอันนี้มันบ่มันแบบ
บาง
มันบ่ค่อยได้ผลปานใดหั้นนะก็ได้ผลอยู่พี่น้องแบบ
ใส่ลายๆใจ
ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ตัวก่อนน่ะสิร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้คือสิสั่งมาใหม่อีกอยู่
อย่าพาเอ้ยตัวอย่าพานะไปจองขาถึงก็ได้
มันมีสองแบบเด้อันนี้เอามาลองเบิ่งซื่อๆครีมตัวนี้ แต่ก็เจ้าเดียวกับสบู่
เดี๋ยวอัน เอามาใส่ลองเบิ่งก่อน
แม่นใช้แล้วก็หน้าเนียนหน้าใสค่ะ มีออร่าเปล่งปลั่งลดสิวลดฝ้า
คอยก็ว่าอยากไปอันบุญธาตุมันก็บ่ได้ไปแล้วว่าบุญบ้านมาหลัดแล้วก็บ่มีเงินแล้ว
และยังว่าอยากเฮ็ดก็เฮ็ดพร้อมบุญบ้านแต่ถ้าสิเฮ็ดแบบ จั่งใดวะ
อืม มันก็บ่มีเงินไป
อยู่บ้าน
มันหากะเดือนหนึ่งเดือนสองเดือนสามมันยังเฮ็ดได้บ่แม่นติบุญ
แล้วแม่วะ
เดือนสองก็ยังเฮ็ดได้นะอีแม่
ที่แล้วในเดือนสองที่แล้ว
เอ้อ
เดือนสองที่แล้ว
ก็ยังว่าฟ้าวเฮ็ดแท้ๆบ่คันปะทะกับอัน
มันก็บ่มีเงินแหละ
ธาตุหาโคกเขาก็ยังบ่หวั่นไหวปานใดอันนี้ธาตุอิงห้าง
บ่ธาตุเองห้างนั่นสิคอยก็ไปที่แล้วก็ไป
มันธาตุระดับแขวงพี่น้องเอ้ยธาตุอิงธาตุละหาโคกมันธาตุระดับแบบ เมืองเนาะ
เมือง
อืม
อันนี้ระดับแขวงแต่ของอยู่ในแขวงเลย
แล้ว
อยู่ในตัวจังหวัดเลยว่าง่ายๆก็ได้
ในในตัวเมืองเลยแหละมัน
ในตัวจังหวัดตัวแขวง
มันก็ตัวเมืองเมืองอัน ไทยสอน
อยู่ตัวจังหวัดเลยตัวจังหวัดใหญ่เลยอยู่ตัวแขวงเลย ตอนนี้ก็ห่อขนมอันนี้จะเป็นสายถั่วเหลืองนะคะ น้องมวยกับไผอันนี้มาซอยหึ
น้องมีค่ะ
น้องมี
ร้านอาคำพันธ์เด้
ค่ะขอบคุณหลายๆสาวงามหัวหน้า หัวหน้านางรำค่ะ
ขนาดนางรำพอลาผักหนึ่งอาทิตย์ <laughs> มึงคือลาน้อยเตยกูจะถาม
มึงคิดล่าไปใส่บ่
ไม่อยากพอดเลยขี้ข้าน ลาซ่อมพอด
ซ้อมหลายแม่
มึงคือบอกพอ
ซ้อมไปก็บ่คุ้มค่า
ได้แล้วกันเนาะ
อือแม่น
ถ้าจะกลับจากซานเอาเลย
ได้น้อยๆจะบอก
บ่น่าจะเป็นว่าอันหยังจักคนบ่ฟ้อนซุฟ้อน จักคนเมื่อวาน
หลายได้ สิบเช้า
สิบ
สิบเอ็ดคน
ซุมซุมซุมเพิ่นพ้อนก็สิบสี่แล้วผู้ชายอีกเด้
สิบเอ็ดคน
เก้าปลาย
เขาพออยู่วาน
ซาวกว่าคน
อืม
เทลละเจ็ด
หน่อยได้
ถ้าเจ็ดกับสิบสี่นะ
สามเจ็ดสิบเอ็ดที่เป็นยังผู้ชายเพราะ
ทางผู้ชาย
ที่หายที่หายทามแทนบ่ได้จกใส่ใหม่
กะ <laughs>
เอ้าเขาเขาเจ้าจกใส่อีกเนาะเนาะเขาเจ้าว่า
ยังผู้ได้จบใช่ไหม
บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจกเงินใส่ใหม่ก่อน
ไปฟ้อนอยู่พู้นน่ะได้ที่เท่าใด
บ่มีที่ได้มีแต่เขาห่วง
เขาอันนั้นไปเปิดงานซื่อๆได้เจ้านายเพิ่นให้ไปเพาะให้ไปห่วมได้อันนี้
อ๋อเปิดเปิดงาน ให้พรเปิดงานซื่อๆ
อืมเปิดงานซื่อๆจังว่าอันเพิ่นให้สามแสน
บ่ได้ก็งานบ้านโพนโอ้งานบ้านโพนเขาอันนั้นใด
ให้สามแสนทำกันเบิด
นั่นมันพูดนักเพลง
ถ้าบ้านโพนพุ่นจังจะแข่งจังได้ไปอีก
กับงาน
ซุก็สิได้ไปอยู่บ่ธาตุโพนนี่หึ
ไป
เขาเชิญมาเลย
บอกไว้เลยว่าซุต้องแบบว่าจั่งใดวะ
เฮ็ด
ยังบ่พร้อมกันเลย
ยังใครอยู่ได้ข้าวโพดวานนี่ค่ะ
พวกบาง ก็ยังใครอยู่แบบ
อืม
บางคนก็คือยังบ่ได้ตั้งใจทำแบบเฮ็ด
แม่นแบบ
นี่ไม่
เฮ็ดหน้าที่ของเราบ่หลอน
บ่เขาบ่ตั้งใจอารมณ์ดีน่ะนะ
คันคนตั้งใจเขาก็ได้แหละ
เฮ็ดแบบบ่หลอนในหน้าที่เจ้าของคือเพิ่นมอบให้แบบ ให้เป็นคล้ายๆว่าให้เป็นอันหน้าโรงเรียนหั้นนะแบบตัวหลักในโรงเรียน เออเป็นเป็นหน้าเป็นตาให้โรงเรียนว่าง่ายก็ได้
เขาก็ต้องตั้งใจเนาะ
อืม
เราตั้งใจหมู่ก็ตั้งใจคือเก่า
อืมหมู่บ่ตั้งใจ
แบบ
แต่คือเขานี่เขาก็ตั้งใจนี่คือคือเขาบักหน่อยนี่ดิ
อืม ใช่อยู่
คือเขาผู้ตั้งใจเนี่ยเขาก็เป็นแน่
ก็ว่ามันก็มีบ่กี่คนดอกบางคนก็เมื่อยหั้นแหละ
เมื่อยก็ต้องเฮ็ดหน้าที่ตัวเองให้มันหลอนอยู่ซั่นแหละ
อืม เมื่อยก็เฮ็ดหน้าที่ให้เจ้าของเอาเต็มที่ก็พอแบบ มือไม้ยังแข็งอยู่เลย <laughs> อันนี้ฟ้อนหรือว่าอะไรคะ พี่น้องเอ้ยห่อขนมว่าเรื่องฟ้อนอันนี้
บ้านเฮามันก็งาม
เพราะว่าหัวหน้านางรำนี่อันนี้ก็หัวหน้าอันนี้ก็หัวหน้านะ
คนเขานี่แหละ
แม่นสองคน
มีแต่หัวหน้าได้นั่งอยู่ในห้องนะบ่ได้มา
อ่าคันอายบุญอายบุญรอดบอกน้อยอันหลานและบุญรอดลูกเอื้อยของมาน่ะหลานได้
บ้า ลานผู้ใดเด้อหันเด้อ
ไผไผผู้ใด
บุญรอดผู้เป่า
บุญรอด
หมอ
แคนน่ะ
เป่าแคนหมอแคนคักกระดอเจ้าบริทันบ่สัก
แคน บ่ทันบ่
บ่ทัน
บ่ทันบ่ทันปะฮะ
แคน
รอบแรกเราบ่ทัน
อ
โอ้คัก
บ่ทันรอบ
ือ
กระดอเนาะ
สุดท้าย
บ่ทันแอลหมอแคน
แอลหมอแคนอ่อนกระดอ
แอวหมอแคนกับแอวสะเอื้อยแอวไผสิอ่อนก่อนกันวะ
ว้าสู่แอลหมอแคนบ่ได้บ่จ๊ะ
บ้า
หมอแคนก็อ่อนขนาดได้นั่นบุญรอดตัวน่ะ
ลูกกองมา
เป็นล้านเหรอ
อันนี้ก็ลาน
เข้ามาใช่แม่
อายุทีนยังบ่อ่อนปานนี้
โอ้ยเราเห็นภาษาเราหนังทางหนาเด้
เห็นดิ
เพิ่งได้
บ่มีคลิปอยู่ถ่ายคลิปไว้อยู่
มี
ผู้ได้ถ่ายจักผู้ได้
มีเฮาแซ่
ฮะ
อันนั้นเด้อันนั้นผู้นักกระถ่ายลูกลุงอันนักกระถ่าย
อืม
อันผู้อันถือกล้องอัน
มึงมีบ่ได้โทรศัพท์นี่
มี
ไหนเอาให้อัน นี่เบิ่งกว่า
เออแชร์มาแชร์มาเดี๋ยวเข้าไป
เฮาแซ่
แกมา
ดูเอง
เฮาบ่ได้เฟซซะแบบว่า เฮาแซ่แต่โทรศัพท์
เป็นเพื่อนกันอยู่เป็นเพื่อนกันอยู่ ชื่อหยังวะ นางโพสต์หยังโพสต์บ่เป็นตาสะแตกดอกอืมนางโพสต์น่ะเห็นอยู่
ไหน เพิ่มไม่ได้แต่
บ่มีแนวเป็นตาสแตก
มันสิไปตายสิแตกนะได้บอกมันเรากินเนาะ
อี
อยากกินอะไรนี่
ค่าข้าวปุ้นก็ช่องแสนอันแสนหาไปได้สิ
พี่น้องเอ้ยข่ามาแล้วบัดนี้
ยังบ่ทันได้เอา
เฮาเตรียมงานนี่มีหยังแหน่แม่นางข้าวปุ้นบ่
เด้ในน้ำข้าวปุ้นก็ยังบ่ทันได้เฮ็ด
ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยัง
นู้นหมอพีเปื่อยไปจะเฮียไปเชอะดูหัน
เอามันยังถ่ายคลิปเสร็จได้เลยค่ะ
เขาไปถ่ายอยู่
บ่เปื่อยเปื่อยก็ดีแล้วมันจั่งตำแหลกไว
ให้ ให้อีตัวนี้ไป
ไปเบิ่งแหน่ดูมิ
มึง
หนูไปเบิ่งแหน่
ไปเฮ้ยมึงไปซื้อแป๊บนึงก็ได้เฮ้ยมือมึงผูกบ่เปื่อน
เห็ดโลดตัวนี้มันตำใส่กันโลดบัดนี้แล้วก็บัดนี้ก็ เย็นๆเฮาห่อขนมแล้วก็จังพอดีเห็ดน้ำปลาเลย บ่คำบ่ได้ดอกน้ำมอย
ที่ความรักคำก็มือ
อืม
ค่ำก็มา
คำฉันได้กระสู คำกระสน
เพราะว่า
มาเห็ดน้ำปลาเลย
มื้ออื่นเธอก็ต้องได้กินอยู่แล้วมวยวะ
มื้ออื่นน่ะเป็นมื้องานเด้อขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะทำบุญร่วมทำบุญกัน
อืมเป็นมืองานได้มืออื่น
มาเที่ยวงานเด้อจ้ามีหยังแหน่มีอันแจ็คมีพี่น้องแบบเมื่อคืนนี่แหละ
น้องแก้มใสค่ะ
น้องเพื่อนใช้คือเก่า
น้องแก้มใสเมื่อคืนนี่ก็ปิดตั้งแต่สี่ทุ่ม
หนาวเว้ย
<laughs> อันหนาว บ้านเฮาน่ะหนาวสามปีซ้อนนะเด้พี่น้องเอ้ยบุญบ้านเฮานะ
รู้สึกว่าเธอกูป
หนาวแต่หนาวอยู่ทุกปีบ้านเรา
ี
บ่บางปีมันก็บ่ได้หนาวปานใด
อืม
หนาว
ก็หนาวอยู่แต่มันบ่หนาวปานใด
ปีก่อนน่ะบ่ได้หนาวปานใดปีอันใดวะ
แต่หากหนาว
มาปีกายนี่หนาว ปีนี้ก็หนาวอีก ห่อขนมขนมเทียนพี่น้อง ขนมมกบ้านเราเอิ้น
บ้านเฮาเอิ้นขนมมกบ้านเฮาเอิ้นขนมเทียน
ขอบคุณน้องสาวคนสวยมาช่วยพี่น้องเอ้ย
เอาตัวน่ะลานตัวนั้นน่ะ
มื้อใดบุญนะ มื้อใดบุญบ้านนาบ่อนะบัดนี้นะ
จักเฮาก็ยังบ่ฮู้เลย
ยังบ่มีแววอีก
ปกตินะสำนี้ได้แต่สี่วุ้นเลย
เดี๋ยวมันยังบ่มีอยู่บ่
ไปบุญบ้านอื่นเด้ ใช่ปะน้องแต้น้ำมงบ้านใดอีก น้องน้องได้เขียนไปบ่หนึ่งหั้น
อืมนั่นในแข่งกับมือชื่นนี่บอกคือกัน
บ่มีไฟไปนะ มันซื่นนี่เด้น้อง
ได้อีทางในนะมันไป
สิ กัน
เออ
แม่นบ่ไปมีมึงไปว่าทางในนะไปทางในอันไปบ่ต้องเขียนนะ
หิน
ถ้าไปน้องเคียนอยู่มี
เพื่อบ่ได้ไป ไปแต่นำ
ไปแต่โมงก็คำแม่นบ่ฟ้อนก็บ่ได้ไปแล้วครูน่ะ
มึงหันหน้ามาดูอ้วนบ่เห็นนี่
อะไร
นั่งหันหน้ามา
อุ้ยนั่งแล้วนี่เลยล่มจังบ่ทาง
น้อง
พี่น้องมันกรีดมุมมันบ่ได้ นี่เลยค่ะ
หมุนกันไปหมุนกันมาเสียนกันไปเสียนกันมา
อิงผาถ่ายคลิป บอกให้ถ้าพ่อปิดเพลงให้ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ แล้วสิย่างลงวัดพี่น้องเออ
โมงบ่
มื้ออื่นสิมาทันบ่ว่ามื้ออื่นนี่วะ
ท่านหยัง
ย้านมามืดโพดบ่จัก
ท่านน่ะ
ข้าวโพดในมืออื่นจ้ะ
ท่านอะไร เขาพ่อว่า
ย้านบ่ทันอยู่เพราะว่า คันคุณอาว่าสิขึ้นไปแต่เช้าไปเที่ยว ไปอันธาตุอีหังกะ อาเทนสิกลับหั้นนะ สิกลับวันที่วันที่ยี่สิบแปด ตอนแรกว่าสิกลับวันที่ยี่สิบเจ็ดมันถูกวันศีล ก็เลยบ่อยากให้เดินทางปานใด
วันพุธอ๋อวันพุธ
ตอนแรกสิกลับวันที่ยี่สิบแปดว่าซั้น
วันพุธวันศีลถือมือมือวันศีลถ้ามันไปมือสุดท้ายกะไปก็สิได้นั่งนั่นนี่แล้วนะครับ
เอาอะไร
แน่บ่มันก็สิกินยังบ่ได้
หนาวหนาวพี่น้องเอ้ย หนาวก็บ่เป็นหยังดอก
มันก็สิถือเขาก็มากล้วยแล้วมัน
ป๊าดมาว่าเอาของเฮาใหญ่จะเบิ่งดู
ของคนใหญ่ๆบ่
แยกออกแยกออกได้เดี๋ยวนี้นะ
พูดจะเฮ็ดใหญ่ได้ยังวะ
มื้ออื่นมีงะมีฟ้อนอีกบ่มื้ออื่นนี่
มีมีฟอด
พ่อและนักเรียนในบ้านเฮานี่
ไผแหน่บ้านเรานี่
อืม
เออ
พ่อก็เป็นประธานประปา
เป็นประธานผ้าป่า
อืม
แม่นยกยอดสภาเลยบ่หรือจั่งใด
บ่
บ่ยัง
นอกสภานะยังบ่ได้ชนดอกเพิ่นบ่ได้ให้ชนอยู่หันแหละตอนนั้นน่ะเงินก็เก็บไว้อยู่ในหันแหละ
ลงไปทำบุญ ลงไปทำบุญซะก่อนพี่น้องจั่งสิเมือ ลงไป
ไปแล้วแหละตัวโจกก็ไปออกเป็นประธานผ้าป่าฮะ
โมไปทานซะก่อน กองละเท่าใด
ของพ่อน่ะสองแสนของคนก็แสนหนึ่งนะหน่อย
อืม
โอ๊ย มื้อพู้นแหละ มื้อบุญ มื้ออันนั้นมันพู้นแหละ จั่งสิอันนั้น
เขาแห่
มื้ออื่นเขาก็แห่
เขาก็แห่สิบโมง
เขาแห่มื้ออื่นบ่ กองละ กองละแสน
กองละแสนกองละสองแสนที่พันไป
แล้วแต่เราสิเป็น สาธุบุญนำเบิดซุผู้ซุคนพี่น้องเอ้ย กล่องละแสนก็ได้อยู่ หากสิบ่ได้มาแห่นำหั้นติ
เออบ่ได้มาแห่เนี่ย น้อยมึงตำแล้วมึงกะจังเฮ็ดน้ำปลาแล้วก็จัง
พี่น้อง ทำบุญอ่าทำบุญ
ข้างแล้วแหละให้บักน้อยไปเอาอัน
หารายได้สร้างศาลาวัด เดี๋ยวสิลงไปเบิ่งว่าเป็นแนวใดนี่ แต่ว่าอาจสิบ่ได้ถ่ายคลิปหรือเปล่า
บ่ได้ไปถ่ายอยู่บ่
เพราะย้านลาวเปิดเพลงอีก ก็สิบ่ได้ถ่ายคลิปหั้นนะ
บ่กันโลก
บ่ถ่ายดอกคันลงไปลาเบิ่ง
อาจสิเป็นมื้อใหม่พู้นแหละ มื้อ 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 อั่น แล้วงานพู้นแหละ มื้อถ่าย อิหยังเกาะ ถวายพู้นแหละพี่น้องเอ้ย สิได้ถ่ายก็ได้ สิมานอน
กำลังงาม
สิมานอนอยู่พี้มื้อนั้น มื้ออื่น บางทีอาจจะกลับดึกก็สิมาดึกเติบอยู่ คันสิมามื้ออื่นเช้าก็ได้อยู่ หากย้านนอนตื่นสาย
เงินก็มาทำบุญนะแม่จักเทื่อก็บ่ได้เนาะเนาะ
เหมือนเตื้อบ่
มาก็ได้อยู่ แต่ว่าเบิ่งแล้วก็ปะทะกับงานนู่นนี่นั่น เราโลดจั่งใดวะ โอ๊ย คนเป็นคนสายเลาะอยู่แล้ว <laughs> ไม่ว่านำสายเลาะเนาะพี่น้องเนาะ
ก็เดียวเฮียคุณแม่ต้องทำใจคุณแม่มีลูกสาวมักหล่อเดี๋ยว
เออ เบิดในเรือนน่ะเว้าง่ายง่ายพี่น้องมีสาวเอื้อยแล้วเลาะเก่งกว่าหมู่ <laughs> ใช้เงินเก่งกว่าหมู่อีก
ย่าลงประหยัดประหยัดจนบ่ได้
เลาะเก่งกว่าหมู่อีก <laughs>
ได้ จนบ่ได้กินอีหยังขอประหยัดนะ แต่ข้าวมึงอันเจ้าซื้อมาให้กินน่ะโอ้ยคือชีไม่แห้งแน่ไปแล้วโอ้ยมันก็บ่มาหาอีกเนาะกูสิอยากอีกแล้วว่ะ บ่ได้ซื้อกินเด้
มามื้อนี้ก็บ่ได้ซื้อมาให้ มามื้อนี้ก็ได้
ข้าวน่ะซื้อมาให้กินแล้วก็ไม่แห้งเด้ของผู้เฒ่าเนาะ
นี่คือขนมเทียน
บ่ได้ บ่ได้แวะร้านมื้อนี้ฟ้าวมาก็อันนั้น เลิกแต่ขึ้นแต่บ้านแล้วก็ซักเครื่องไว้ ทางในน่ะเช็ดน้ำข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย ทางนอกนี่ห่อขนม แม่บ่ได้ห่อข้าวต้มบ่หรือห่อแล้ว
เด้
โอ้น้อยเดียวนะ
อ๋อ
ยังสิเอาไปโฮมเขาอยู่
หาโฮมไหมพ่อลงไปโฮมบ่
บ่บ่ได้เกี่ยวแล้วว่า
หาโคมคืออะไร เอาไปญ้อแขก
เรากินแล้วที่ลงไปถูกเขากินอาหารเด้ในวัด
อ๋อ
ต่างแล้วเด้
ที่จริงคุณอ้าวก็ได้ซองอยู่ หากสิบ่ได้มาส่งด้วยตนเองหรือเปล่า <laughs> มาก็ไปกินอยู่วัดพี่น้องไปส่งซองก็สิได้ฝากมาแหล้วอาสะแดก
คันว่ามันหาแห้งแห้งก็เอาน้ำลูก
อีแม่สอนก็สิมาเดะ เออ แต่ว่าบางทีเลาสิไปนำบ่จักมื้ออื่น
นี่
ไปน้ำบ่
ไปแต่ว่า
อีแม่ไปเที่ยวงานนำลูกเด้อ โดยลูกแหละก็ได้ <laughs> ไปก็ไป นั่นแหละคำนี้แหละ
ไปก็พอไปอยู่
บ่เคยปฏิเสธ
คันแม่นมันใกล้เขาก็ยังสิไปแน่นอนคันบ่ว่ายากงานบ้านเฮาเนาะ
อือฮึ
สิแม่นแท้บ่ยากงานนะพ่ออยากไปอยู่หาดอกทอง
เนาะ
หาเลาะซื้อเครื่อง อยากได้เสื้อแขนยาวเพิ่มอีก
มาก็ขี่รถจักรเข้ามาคันแม่นว่าน่ะ
อยากได้เสื้อแขนยาวเพิ่มจักโตหนึ่ง บ่ได้ไปงานเฮือนหินหม้องหนึ่งนี่นะ
เขาจะเต็งไปเฮาก็ฮ้องบัดนั้น
เอาขนมบ่
เอาข้าวปุ้นจักโลก่อนแม่
สิบห้าแสนห้าผู้ยังบ่ทันได้ไปจ่ายเขาเดี๋ยวนี้นะ
ยังบ่ได้ไปเอา นะ
แค่น่ะมาแล้วเขาพูดนั่น
อืม อาเทนก็ อาเทนก็บ่ทันได้จ่ายเลยค่าข้าวปุ้นน่ะกินเบิดแล้ว <laughs> บ่พอซ้ำแม่นว่าสิบห้าโล ปีก่อนน่ะเอาซาวโลบ่มีไผได้กินเหลือบักหลายมาปีนี้ว่า
หมดบ่พอ
จักคนมาแต่ไส
ของแน่ว่ารถแห่ก็ไปประจำอยู่นะฮะเนาะ
บ่ปีกายนี่ก็มีคือจั่งว่า ปีกายนี่ก็มีได้แหมปีกายนี่นะ
พี่กายนี่ก็มีแต่มันบ่มีไผอยาก
ปีนี้บัดจักคนมาแต่ไสแหน่หลายคนอหลีอหลอใด
อยากเอาเหี่ยวก็มาแต่เขาคือในมา
มาเลาก็มาทุกปีนั่นแหละ
มาบ่
มาเอาเหี้ยมากูปีอีแม่
ยายขาไพ่บางได้เห็นแต่เขาเจ็ดพันเนาะ
โอเคเดี๋ยวมันยังได้เจ็ดพัน
ขอเก็บบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นต่อ สวยสิลงวัดก่อน
เบิ่งค่าไพ่นี่มีหาพันกีบ
สิไปเบิ่งบรรยากาศอยู่วัดซะก่อนจั่งสิขึ้นมา เบิ่งเพิ่นเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น
เฮ้ยระวังมันโผล่เข้าตาตัวเลย
น้ำยาป่าพี่น้องเอ้ย
กูตามมันมาพริกนะ
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็มาบ้านมาเมือง
เอาแลบๆแต่ว่าเฮ้ยมองอัน
เรือนซานก็แล้วสิรีวิวให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย จักยามใดเด้อขออนุญาต <laughs> จักยามใด
แต่ว่า
บัดมาก็สิมาแวะนิดหนึ่ง
อัน สาวแต่งตัวน่ะโอ้ยจะแม่นว่าอีเอ้ยนั่นน่ะไปนะ
จะแม่นงามจะแม่นงาม
หาท้ายอยู่บ้านแน่ท้ายกว่าคนผู้มาพริกมาขายกันมีได้มาอันท้ายเอานะจ่ายไปท้ายแต่บ้านอื่น
มีเวลาตอนใดเจ้ เจ๊แตง มีเวลา มีเวลาตอนใดวะ ก็มีเวลามาก็ถ่ายดอก
มีแม่แต่เต้เต้น่ได้หงิไปไม่ใช่ตุ้มก็ได้หงิคือกัน
ถ่ายว่าผู้ไทยคือกันนะเนาะ ว่าผู้ไทยอื้อผู้ไทยคือกัน
ผู้ไทยคือกันแน่ในกระดาษ
ถ่ายบ้านเข่งเด้อพี่น้องนี่นะสิบ่เฮ้อ
ผู้ไทยบ้านเข่งแต่หนูว่าผู้ไทยมีเป
ถ่ายบ้านเข่งไหนคอย็นี่คอยเกิดบ้านเข่งนั่นกูถ่ายได้เด้อ
น พี่น้องเสื้อเนี่ยเป็นเชื้อสายผู้ไทยพี่น้องแต่ว่าผู้ไทยบ่เป็น <laughs>
เราบ่เป็นนะเพิ่นโตนะเฮาว่าเป็น
ไม่ใช่โอ้แน่กูว่าแล้วโอ้แน่
โอ้ย อิหยังวะ
อ๋อ
เอ้าเอ็ดแนวเลยจังว่าไปตามกันนะ
อิหยังล่ะบัดนี้
ช่วยซิว
ลิ
อิหยังพี่น้องซิวนิดนึง
ก็จะซิวก็หลดกัน
มีแม่นอีนั้นแล่นไปหาเขา
อือ
โอ้
ทางนั้น
เออ
ยแล้วมันสั่น
น่ะหลีอีกแล้ว
ทางนั้นได้ลงจนฮอดตะขบ
ผัดขับผัดขับข้างซ้าย โอ้ยนางเอ้ยก็เดี๋ยวสิขับข้างขวา
นางก็นางลูกยายลวกอะไรมีแม่ลูกกูเลย
โอ้ยเนาะ นางยี่เพิ่นบ่นั่นน่ะ
อีหยี
นางกะลำโลด
ตามก็ตามกับลูกอันลูกของเพิ่นลานแน่นอน
บอก กับไผแม่
มันบ่หมุนมันบ่หลุด
บ่แม่นบักแส
เทก
เออบักเทกบ่นี่
เขาหลีกให้แล้วยังเจ้าเขาขี่ลงตะกอนก็ยังนำไปตำเขา
เออเพิ่นเพิ่น
อันเสก
ขี่รถบ่ บ่จักกล้ามก็ยังขี่ โอ้ย สาวงามไปหลานสาวพี่น้อง ไปก่อนพี่น้องเอ้ยขอบคุณทุกกำลังใจค่ะสวัสดีค่
ก็ลงจากซองอ่างนะเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
ะ
บ๊ายบายพี่น้อง
พอดีแล้วเนาะ
เอาอีน้อยหนึ่ง
จ้าหัวมันนะมาหาน้อย เบิ่งเออได้แล้วก็จัก
อีกหน่อยหนึ่งเฮ้ยบาทหนึ่ง
ตำโลด
จังหนึ่งก็คือแจ่วเลยจะกิน
มัน เอาหมากพริกอิหยังอันนั้น หมากพริกแดง
อืม
พริกแดงที่เฮ็ดน้ำมะพริก๊
โอ ย ก็เรียกหมากพริกห่าวนี่แม่มันจั่งอันนั้น
อืมหาบ่แซ่บ
บ่บ่บ่มีแต่เอามาพริกนี่แล้วแล้วเขาก็เฮ็ดนะเฉพาะสิบ่เบิดแซ่บแท้
ปีกายนี่แซ่บกว่าอีหล่าปรุงจนบ่จักแนวสิเฮ็ดสิว่า
โอ้ยข่อยนี่ข่อยจนจนมาเฮ็ดใหม่ก็อีหล่านั่นน่ะจังได้แซ่บ
นั่นแหละก็อีหล่าเฮ็ดแบบว่า โอ้ บ่เว้าดอกพี่น้อง เออ
ข่อยมาปรุงใหม่ให้เฮ็ดใหม่พี่มันจังได้แซ่บ
ใส่เครื่องปรุงใส่นู่นนี่นั่นใหม่
อันนี้สิ
ไฮโลใส่หมากพริกเป็นหน่วยพี่น้องเอ้ย บ่เคยเห็นสูตรนั้น
แซ่บ
ปานนั้นมันมีแต่ใส่ลายใส่ลาย